งานปิดทองวัดบ้านกุงนะฮะ 13 ถึง 22 กุมภานะฮะ อันนี้ก็ ยังไม่เปิดไฟนะฮะ ตอนนี้เวลา บริเวณนี้น้ำพุนะฮะ เป็น พระอุโบสถนะ บริเวณนี้เป็นมุมเซลฟี่ได้หมดเลยนะ เป็นจุด เช็คอินได้เนี่ย นี่ก็เป็นสะพาน อันนี้ก็เป็นมุม ถ่ายภาพนะฮะ เป็นมุมถ่ายภาพ อันนี้ก็เป็นมุม เช็คอินนะฮะ มีคล้องนะ มีคล้องใหญ่ อันนี้ก็เป็นมุมถ่ายภาพนะฮะ นู้นดอกไม้นะฮะ ดอกไม้ยังไม่ได้เอามาลงนะฮะ ดอกไม้ก็กำลังเตรียมนะ นี่ก็เป็น มุม เป็นอีกมุมหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราก็ จะอ้อมไปดู นี่นะฮะ อันนี้ก็ เป็นมุมเชลฟี่นะ มุมเชลฟี่ได้สองมุมนะฮะมุมนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นของใหญ่เลยนะ นี่ก็เป็น พระอุโบสถนะฮะ เป็นพระอุโบสถนะนี่ก็เป็นเต็นท์นะฮะเต็นท์ก็เริ่มประดับไฟแล้วนะฮะ ทางด้าน นี้ก็มี ไม้ประดับนะฮะ จำเริญพ่อหนุ่มรูปหล่อ ร่ำรวยเมียสวย นี่ อ๋อนี่ใส่ลูกนิมิตเดี๋ยวเนี่ย ใส่ลูกนิมิตนะ ก็มีมุมดอกไม้หมดนะ อันนี้ก็ กำลังบำรุงต้นไม้นะจำเริญคุณหนูคนสวย บำรุงต้นไม้นะ อันนี้ก็คือ ก็ได้ประมาณนี้นะฮะ นั่นก็เป็นมุมเชลฟี่นะฮะอีกมุมนึง